เคยรู้สึกกันไหมครับว่าการเดินทางไปทำงานในแต่ละวันเนี่ยมันเหนื่อยเหลือเกินทั้งที่เราก็อยู่ในเมืองเดียวกันแท้ๆ แต่ทำไมบางคนเดินทางสบายจัง ในขณะที่อีกหลาย ๆ คนต้องเจอกับความยากลำบากทุกวันเลย วันนี้เราจะพาไปสำรวจเบื้องหลังของปัญหานี้กันครับ ซึ่งมันซ่อนอยู่ในโครงสร้างของเมืองที่เราอาศัยอยู่นี่เอง
เอาละครับเพื่อเห็นภาพชัดขึ้น เรามาลองดูชีวิตของคนสองคนในเมืองเดียวกันดูนะครับ สมมุติว่าเป็นคุณ A กับคุณ B คุณ A เนี่ยมีรถส่วนตัว อาศัยอยู่บ้านเดี่ยวชานเมือง การเดินทางก็คือขับรถสบายๆ เปิดแอร์เย็นๆ ฟังเพลงไปเรื่อยๆ อุปสรรคก็อาจจะมีบ้าง เช่น รถติดหรือค่าน้ำมัน แต่โดยรวมก็ยังคุมคุมชีวิตตัวเองได้อยู่ดี ทีนี้หันมาดูคุณ B ครับ คุณ B มีรายได้น้อยกว่า ก็เลยต้องไปอาศัยอยู่หอพักไกลๆเมืองเพราะค่าเช่ามันถูกกว่า การเดินทางในแต่ละวันคือการยืนรอรถเมล์ต้องต่อรถหลายต่อ ยืนตากแดดตากฝน สิ่งที่เสียไปมันไม่ใช่แค่เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันนะครับ แต่มันคือสุขภาพ คือโอกาส และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการคุ้มคุมชีวิตตัวเองเนี่ยมันหายไปเลยครับ
นี่แหละครับคำถามสำคัญเลย ทั้งสองคนก็อยู่ในเมืองเดียวกันแท้ๆ แต่ทำไมคุณภาพชีวิตมันถึงได้ต่างกันขนาดนี้ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องโชคชะตา หรือว่าใครขยันกว่าใครนะครับ แต่มันคือผลลัพธ์จากอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นมาก ๆ สิ่งนี้แหละครับที่เราเรียกว่าความเหลื่อมล้ำเชิงพื้นที่หรือ spatial inequality มันคือสภาวะที่ตัวผังเมืองเองเนี่ยบีบบังคับให้คนบางกลุ่มต้องจ่ายต้นทุนที่มองไม่เห็นที่สูงกว่าคนอื่น ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับ แต่มันคือเวลาสุขภาพแล้วก็โอกาสที่เสียไป แค่เพื่อจะเข้าถึงงานหรือบริการพื้นฐานที่ทุกคนควรจะได้รับ เพราะฉะนั้นหัวใจของเรื่องนี้มันเลยลึกกว่าแค่ว่าบ้านใครอยู่ไกลหรือใกล้ที่ทำงานนะครับ แต่มันคือคำถามที่ว่าโครงสร้างของเมืองที่เราอยู่อาศัยเนี่ย มันกำลังผลักภาระทั้งหมดไปให้ใครเป็นคนแบกรับ แล้วคนกลุ่มนั้นน่ะก็มักจะเป็นคนที่มีทางเลือกน้อยที่สุดในสังคมเสมอ แล้วไอ้ระบบที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คือถ้าเราอยากจะเข้าใจจริง ๆ เราต้องเลิกมองเมืองเป็นแค่ตึกกับถนนครับ เราต้องเริ่มมองให้เห็นระบบที่มันทำงานอยู่เบื้องหลัง ซึ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่าโครงสร้างเชิงพื้นที่หรือ spatial structure นั่นเอง โดยทั่วไปแล้วโครงสร้างพื้นที่ของเมืองเนี่ยจะมีองค์ประกอบหลักๆ อยู่ สี่ ส่วนครับ ส่วนแรกคือเมืองหลักหรือ City Core อันนี้เป็นเหมือนจุดศูนย์ถ่วงเลยที่ดึงดูดทุกอย่างเข้ามา สอง คือศูนย์กิจกรรมย่อยหรือ Sub-Centers ที่ช่วยกระจายความเจริญออกไป สาม คือพื้นที่ชนบทที่อยู่นอกๆออกไป และ สี่ ซึ่งสำคัญมากก็คือโครงข่ายคมนาคม ที่เป็นเหมือนเส้นเลือดคอยเชื่อมทุกส่วนเข้าไว้ด้วยกัน เมืองที่ดีเนี่ยทุกส่วนจะต้องทำงานประสานกันอย่างลงตัวครับ เรามาดูเรื่องโครงข่ายคมนาคมกัน ก่อนว่ามันส่งผลยังไง ในภาพนี้จะเห็นชัดเจนมากเลยครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือโครงข่ายที่มีประสิทธิภาพ มีการเชื่อมต่อที่ดี มันก็เลยทำให้การจราจรไหลลื่น แต่พอมาดูด้านขวา นี่คือโครงข่ายที่แออัด เพราะมันขาดการเชื่อมต่อที่ดีครับ สุดท้ายรถทุกคันก็เลยต้องวิ่งไปกระจุกตัวอยู่บนถนนเส้นหลักไม่กี่เส้น จนเกิดเป็นปัญหาคอขวดที่เราต้องเจอกันทุกวันนั่นแหละครับ แต่รู้ไหมครับว่าปัจจัยที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือเรื่องการใช้ที่ดินนี่แหละครับ ดูด้านซ้ายนะครับ นี่คือการใช้ที่ดินแบบผสมผสาน คือมีทั้งที่อยู่อาศัยที่ทำงาน ร้านค้าอยู่ใกล้ๆกัน คนก็เลยเดินทางแค่ระยะสั้น ๆ ได้ แต่ทีนี้มาดูด้านขวา นี่คือการใช้ที่ดินแบบแบ่งแยกโซนชัดเจนเลย โซนที่อยู่อาศัยก็ถูกผลักไปอยู่นอกเมืองไกลๆ ส่วนที่ทำงานก็ไปอยู่อีกโซนหนึ่ง ผลก็คือมันบังคับให้ทุกคนต้องเดินทางไกลๆ พร้อม ๆ กันในเวลาเดียวกันเป๊ะ ประโยคนี้คือใช่เลยครับ เมืองที่วางผังมาดีเนี่ย การใช้ที่ดินแบบผสมผสาน มันจะช่วยกระจายการเดินทางของผู้คนออกไปได้ตลอดทั้งวัน มันจะไม่บีบบังคับให้ทุกคนต้องแห่ออกจากบ้านตอนแปดโมงเช้าแล้วก็แห่กลับบ้านตอนห้าโมงเย็นพร้อมกัน จนกลายเป็นมหากรรมการจราจรแบบที่เราเห็นกันอยู่ นี่คือความจริงที่เจ็บปวดเลยครับ หลายครั้งเราคิดว่าทางออกคือการขยายถนน สร้างถนนเพิ่ม แต่ถ้าต้นตอของปัญหาจริง ๆ คือการวางผังเมืองที่แยกที่อยู่กับที่ทำงานออกจากกัน ต่อให้เราสร้างถนนเพิ่มอีกกี่เลนก็ตาม สุดท้ายปัญหารถติดมันก็จะกลับมาอยู่ดี เพราะว่าเราไม่ได้แก้ที่รากของมันจริง โอเค พอเราเข้าใจรากของปัญหาแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วการแก้ไขมันต้องเริ่มจากตรงไหนล่ะ การจะสร้างเมืองที่ดีกว่าเดิมได้เนี่ย มันต้องเริ่มตั้งแต่ข้อมูลก้าวแรกสุดเลยครับ และคนที่มีบทบาทสำคัญมากๆ ในการวางรากฐานข้อมูลนี้ อาจจะเป็นคนที่พวกเราไม่ค่อยนึกถึงเท่าไหร่ คนกลุ่มนั้นก็คือวิศวกรสำรวจนั่นเองครับ พวกเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังข้อมูลทั้งหมดที่จำเป็นต่อการออกแบบเมืองที่ดี เพราะการวางผังเมืองจะเริ่มต้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีแผนที่และข้อมูลเชิงพื้นที่ที่แม่นยำจากพวกเขาก่อน แล้ววิศวกรสำรวจทำอะไรบ้าง หลักๆ ก็มี สี่ อย่างครับ หนึ่ง คือสร้างแผนที่ฐานที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน สอง คือกำหนดขอบเขตพื้นที่ต่างๆ ให้มันชัดเจน สาม คือลงพื้นที่สำรวจและเก็บข้อมูลทางกายภาพอย่างละเอียด และ สี่ คือนำข้อมูลทั้งหมดที่ได้มา มาจัดการด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า จี ไอ เอส หรือระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ ซึ่งถ้าจะอธิบายง่ายๆ มันก็เหมือนกับแผนที่ดิจิทัลอัจฉริยะนั่นแหละครับ เพื่อให้นักผังเมืองเอาไปใช้วิเคราะห์และตัดสินใจได้ถูกต้อง แล้วถ้าเกิดว่าข้อมูลพวกนี้มันผิดพลาดล่ะ โอ้โห ผลที่ตามมานี่คือหายนะได้เลยนะครับ ตั้งแต่การกำหนดเขตการใช้ที่ดินที่ผิดพลาด การออกแบบถนนหรือทางแยกที่สร้างปัญหาคอขวดมากกว่าเดิม ไปจนถึงการวิเคราะห์การจราจรที่ผิดพลาดซ้ำๆซากๆ หรือแม้กระทั่งการสร้างความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ทั้งหมดนี้มันสามารถเริ่มต้นจากข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเพียงนิดเดียวได้เลยครับ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่บทสรุปที่สำคัญที่สุดครับว่า การออกแบบเมืองมันก็คือการออกแบบความยุติธรรมดีๆ นี่เอง การวางผังเมืองที่ไม่ดี ที่ขาดการไตร่ตรองให้รอบคอบ สุดท้ายแล้วมันจะผลักภาระและต้นทุนที่แพงที่สุด ทั้งในแง่ของเวลา เงินทองและสุขภาพ ไปให้กับคนกลุ่มที่เปราะบาง และมีทางเลือกในชีวิตน้อยที่สุดเสมอ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ลองคิดตามกันดูครับ ลองมองไปรอบๆตัวเรา มองโครงสร้างของเมืองที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกๆวัน แล้วลองถามตัวเองดูครับว่า โครงสร้างแบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใคร และมันกำลังผลักภาระไปให้ใครเป็นคนแบกรับอยู่กันแน่